เมื่อโลกเกิดความสับสนวุ่นวาย การใช้ชีวิตให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ย่อมเป็นไปด้วยความยากลำบาก เมื่อใดที่อยากกลับมาเติมพลังกาย พลังใจให้กับตนเอง ผู้มีบุญมากย่อมหาทางหลุดพ้นจากสิ่งที่เหนี่ยวรั้ง ยึดเกาะจิตใจ ด้วยการกลับมาอยู่กับตนเอง ดูใจตนเอง เห็นใจตนเอง จนพบกับความสุขได้ด้วยตนเอง วัดเวฬุวันคีรีวงศ์ได้เตรียมก่อสร้างอาคารที่พักไว้ เพื่อรองรับผู้มีบุญเป็นจำนวนมากที่จะมาปฏิบัติธรรมในอนาคต ซึ่งในขณะนี้ห้องพักสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมไม่เพียงพอต่อการพักอาศัย เนื่องจากมีผู้เข้ามารักษาศีลและปฏิบัติธรรมเป็นจำนวนมากอย่างต่อเนื่อง อานิสงส์ผลบุญเกิดมากมายเท่าไหร่ จากผู้ที่ตั้งใจมารักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา ผลบุญนั้นย่อมส่งผลกลับไปยังผู้ที่เป็นเจ้าของอาคารปฏิบัติธรรมทุกครั้ง ผู้มีบุญท่านใดมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา อยากมีส่วนในบุญทุกๆบุญจากผู้ปฏิบัติธรรม ขอเรียนเชิญมาเป็นเจ้าภาพสนับสนุนการก่อสร้างอาคารที่พักสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมได้ที่ บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาด่านช้าง ชื่อบัญชีพระอธิการกวางเฉียบแซ่ลี่ หมายเลขบัญชี 683-221-907-5 ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์เจ้าอาวาสวัดเวฬุวันคีรีวงศ์ 081-939-3742